กิฟฟารีน ไฮยา ซุปเปอร์คอนเซนเทรต ซีรั่ม ซีรั่มเพื่อการดูแลผิวอย่างเข้มข้น สารบำรุงเข้มข้น อัดแน่นเต็มประสิทธิภาพด้วย Natural Hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์ Hyaluron ทรี ดี Complex Peptide Complex และ Ceramide Complex พร้อมด้วย สาม กลไกพิเศษเพื่อผิวสมบูรณ์แบบ หนึ่ง เติมน้ำให้ผิวด้วย Natural Hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเยอรมนี และ Hyaluron ทรี ดี Complex สาม ขนาดโมเลกุลจากเกาหลี ให้ผิวฉ่ำน้ำ เด้ง อิ่มฟูยิ่งกว่าเดิม สอง เสริมโครงสร้างผิว ด้วย Peptide Complex จากฝรั่งเศส ช่วยส่งเสริมการสร้างคอลลาเจน ให้ผิวแข็งแรง ริ้วรอยลายดูจางลง สาม ล็อกความชุ่มชื้น ด้วย Ceramide Complex จากเยอรมนี ที่รวมเซรามายมากถึง ห้า ชนิด ให้ผิวอิ่มน้ำยาวนาน และเสริมด้วยสารสำคัญเพื่อบำรุงผิวอย่างเต็มประสิทธิภาพ เบต้ากลูแคน ปลอบประโลมผิวจากการเผชิญแสงแดดและความร้อน วิตามินอี เพื่อผิวแลดูอ่อนเยาว์ และวิตามิน บี สาม เพื่อผิวแลดูกระจ่างใส บำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกและตรงจุดมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีนำส่งสารสำคัญ Advanced Hya Cera Booster ที่รวมนวัตกรรม Molecular Encapsulation และ Multilamellar Delivery System ช่วยให้เนื้อซีรั่มที่เข้มข้นด้วยสารสำคัญ ซึมลึกเข้าสู่ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ มอบสัมผัสเบาสบาย เพียงใช้ไฮยาซุปเปอร์คอนเซนเทรตซีรั่มร่วมกับไฮยาพรีซีรั่มครั้งละหนึ่งหลอดเป็นประจำ และตามด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอื่นๆ ทุกเช้าและก่อนนอน ผลการวัดความชุ่มชื้น โดยเครื่องวัดความชุ่มชื้นผิวพบว่าผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำมากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลการวัดริ้วรอยด้วยเครื่องวีเซียพบว่าริ้วรอยลายดูเลือนลงมากถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลความพึงพอใจจากผู้ใช้ที่พิสูจน์แล้ว กิฟฟารีน ไฮยาซุปเปอร์คอนเซนเทรตซีรั่ม ความเข้มข้นที่เหนือกว่าให้คุณดูแลผิวได้มากกว่าเดิม